เธออย่าทำให้เหงาสิ ขออีกทีหนึ่ง3 2 1 สวัสดีค่ะ เออ มันต้องแบบนี้นะคะ ตอนแรกอะเราไม่ได้ขอเสียงอะไรเธอเลย ตั้งแต่ขึ้นเวที ตั้งแต่ตอนประมาณกี่โมงนะ4โมงกว่า4โมง5โมงยังไม่ได้ขอเสียงเพราะว่ากะให้เก็บเสียงเอาไว้ แต่ว่าในช่วงนี้มันต้องใช้จริงๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะที่อยู่ที่พาร์คพารากอนแห่งนี้นะคะ ต้อนรับเข้าสู่งานของเราในวันนี้ที่จัดขึ้นมาต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานของเรากันแล้วกับ Siam Paragon Summersive Happiness in Full Bloom ซึ่งงานนี้นะคะเราก็จัดขึ้นนะคะเพื่อเฉลิมฉลองแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะคะกับเทศกาลสงกรานต์ที่เชื่อว่าหลายคนเราน่าจะชุ่มฉ่ำกันมาตลอดทั้ง 3 วันที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าที่นี่ฉ่ำทุกวันนะคะยกเว้นวันนี้นะคะเพราะวันนี้หลายท่านก็เริ่มทำงานกันแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ฉ่ำกันมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะได้มาสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมถึงค่ะ เราจะได้มาร่วมพบเจอกับสาวสวยของเราในวันนี้ ใช่ไหมจ๊ะ โอเคเยี่ยมนะคะ 35,680 คนที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ เสียงมีเท่านี้เหรอคะทุกคนพร้อมไหมคะ <laughs> เธออย่าลืมกินข้าวนะ รู้ว่ามันอาจจะเป็นเวลาข้าวเย็นของพวกเธอกันแล้วนะคะก็วันนี้คนเยอะนะคะแต่เสียงน้อยไม่เป็นไร ก็หวังว่าในช่วงของโชว์ก็ใส่เต็มนะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับศิลปินของเรากันด้วย Alright, so right here on the stage, ladies and gentlemen, for those who are around here at Park Paragon, we're going to have the entertainment bring it to you right here on the stage to enjoy it together on the last day of this event of Siam Paragon Summersive Happiness in Full Bloom. So I hope you guys are ready, and I would like to over the stage and let's have fun together with 4EVE. ขอเสียง